ไม่ได้มีคุณค่าวัดที่ว่าเฮ้ยใจส้มคุณ ส่วนความรักผมรู้อยู่แล้วว่าคุณรักแต่คนเราจะเอาความรักมาเปรียบเทียบกันไม่ได้เฮ้ยผมรักมากกว่าคุณรักน้อยกว่าคุณรักมากกว่าคุณ คือเรื่องนี้ไม่มีใครบอกได้หรอกนอกจากตัวเอง อย่าให้คนอื่นมาวัดค่าเรา นะในข้อตรงนี้ ไม่มีใครบอกคุณเข้ามาทีหลังคุณเพิ่งอาจจะเข้ามาติดตามน้องวันนี้แต่คุณรักน้องมากๆเลย มันก็เป็นไปได้หมดมันไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ คุณอาจจะดูอยู่นานแล้วหรือคุณจะอาจจะรักอยู่นานแล้วแต่คุณอาจจะยังไม่ได้มีแพลตฟอร์มในแพลตฟอร์มมาดีครับพี่ปาร์คคิว ถูกไหมเป็นไปได้หมดเพราะฉะนั้นอย่ามาวัดกันเรื่องพวกนี้ นะเพราะว่า ใครก็แล้วแต่เนี่ยเรามองเห็นถึงตรงนี้ ผมอ่ะยืนยันว่าผมมาดูผมจะดู ตรงใจส้มห้องน้องเป็นหลักหนึ่งมันบ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกถึงการดูที่ยาวนานนะครับสองบ่งบอกถึงการ support อืม บอกแล้วนะมันไม่ได้บ่งบอกถึงว่าเฮ้ยรักรักอ่ะบ่งบอกว่ารักแต่ไม่ได้บ่งบอกว่ารักมากรักน้อยบางคนอ่ะผมเห็นเขาอ่ามีใจส้มไม่ได้เยอะ อืม บางทีเป็นยุคใหม่ด้วยซ้ำสร้างมาใหม่อิ่มก็ยินดีต้อนรับ ไม่ได้ติดอะไรเลย ถูกไหม ทีเนี้ย มันไม่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แต่มันเป็นสิ่งที่เห็นผมแค่บอกว่าเป็นสิ่งที่เราเห็น เห็นแล้วจับต้องได้สมมติผมเห็นจิ้มพี่คนหนึ่งดูเฮ้ยเลเวลใจส้มเขาเนี่ยอย่างเนี้ยเข้ามาใหม่เนี่ยเมื่อกี้นี้ไม่ได้ส่งใจส้มด้วยนะผมเห็นแอบเข้ามาใช่ไหม อ่าส่งใจส้มเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นจะพูดชื่อแล้วนะ ยังใช่ไหมยังไม่ส่งใช่ไหม ยังนะ ยังไม่ส่งใจส้มอยู่ใช่ไหมเพราะคนนี้เขามีใจส้มเลเวลเดียวกับผม ใจส้มเลเวลสามสิบเก้าเหมือนกัน อ่ะอย่างเนี้ย พี่จ็อบบี้ พี่จ็อบบี้ ใจส้มพี่จ็อบบี้ห้องน้องเลเวลเท่าไหร่ฮะ นี่ผมถามแอดมินผมเลย อืมเนี่ยเอาใกล้ๆคนใกล้ๆตัว พี่จำได้ไหมว่าใจส้มพี่เลเวลใจส้มพี่ในห้องน้องเลเวลเท่าไหร่ บอกมาเลเวลห้านี่ฮานะฮาฮากันทั้งนี้เลย อ้าวเงียบใส่ด้วย ผมปิดไมค์เหรอ หรือยังไง อืม ฮัลโหล ยู เดี๋ยวจิ้มกัน อ่า อยู่ไหนอะเมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆเลยยังส่งใจส้มอยู่เลยไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย นะส่วนอีกคนหนึ่งก็ยังไม่ส่งใจส้มนะ นั่นแหละก็สิ่งที่บอกว่า มันไม่ได้บอกว่าเฮ้ย ใจส้มมันเยอะ รักน้องอ่ะเฮ้ยรักน้องมากกว่าเราเหรอเราใจส้มไม่เกี่ยวผมบอกแล้วแต่เราดูกันได้ครับถึงถ้าว่ามีคนนึงมาพูดบอกว่าเฮ้ย คนนึงบอกเฮ้ยฉันรักน้องว่ะฉันสนับสนุนน้อง คำถามว่าอ้าวทีเนี้ยเราไปดู สมมุตินะ คลิปน้องเขาก็ไม่ได้ทำ ประชาสัมพันธ์กิจกรรมถ้าสมมุติเขาเป็น host ขึ้นไลฟ์เขาก็ไม่ได้พูดหรือเขาเป็น speaker ห้อยจอเขาก็ไม่ได้พูดเรื่องกิจกรรมน้อง อ่า ทำเข้าไปดูเลเวลใจส้มเขาเลเวลใจส้มเลเวลแบบ สิบเงี้ยอ่ะ สมสิบแล้วกันนะไม่ได้ดูถูกกว่าเลเวลสิบนะแต่บอกว่าเลเวลสิบเฮ้ย ถ้าเขาเป็นขนาดเบอร์เบอร์ใหญ่ๆหรือที่เป็นคนรู้จักหรือขนาดเป็น host เองก็ตามอ่ะ มันควรเยอะกว่านั้นปะวะ ผมพูดตามความจริงนะไม่ไม่ต้องมานั่งแบบไอ้นี่กันนะมันควรเยอะกว่านั้นปะวะ เออส่วนพี่บางคนเข้าใจได้เขาอาจจะไม่มีไม่อะไรไม่ได้แปลกประหลาด แต่อย่างน้อยอ่ะพี่เชื่อเหอะวันหนึ่งอ่ะผมพูดตรงๆนะสำหรับผมสองเหรียญนะไม่เกินใจหรอก คนที่มีเลเวลใจส้มระดับสิบขึ้นไปจะรู้อยู่แล้วว่ามันจะมีภารกิจให้ทำสองอย่าง ก็คือส่ง popular นะครับหนึ่งชิ้นที่เป็นหนึ่งแต้ม popular ตัว ขอให้ปังนะครับหนึ่งชิ้นกับใจส้มหนึ่งชิ้นแล้วทำภารกิจทั้งหมดในของไอ้นี่เรื่องนี้ผมเคยพูดไปแล้วภารกิจทั้งหมด มันจะได้เป็นในส่วนของ แต้มหนึ่งร้อยสิบสองแต้มต่อวันพี่ก็ดูเลเวลน้องเลยว่าอีกเท่าไหร่ขึ้นเลเวลพี่วันละร้อยผ่านมาแล้วกี่วัน อ่าอย่างน้อยอ่ะผมว่ามั่นใจว่าพี่ๆหลายคนอ่ะที่ดูน้องมานานแล้วนะอย่างน้อยก็ต้องดูน้องประมาณสักถ้านับเป็นวันเลยนะผมว่าต้องมีถึงปีอ่ะ อาจจะไม่ได้อาจจะสักประมาณสิบเดือนก็ได้อ่ะต้องมีถึงสิบเดือนเดือนละผมตีเดือนสามสิบวัน สามสิบวันวันละร้อยแต้มพี่คูณไปเลยทั้งหมดกี่แต้มแล้ว เลเวลต้องไปเท่าไหร่แล้ว นี่ยังไม่นับที่ส่งสติกเกอร์บางคนอาจจะมีอาจจะมีพอมีก็จะส่งสติกเกอร์ได้ด้วยก็จะเยอะ กว่านั้นถูกไหม อืมออกนอกเรื่องไปนิดหน่อยนะอาจจะก็โอเคให้เพื่อนเข้าใจว่าเวลาผมดูผมดูจากตรงนี้จริงๆคนไหนที่คุณบอกว่าคุณรักน้องผมดูตรงนี้ เป็นแกนหลักก่อนเลยว่าเอ้ยโอเค เขาทำคลิปสนับสนุนน้องไหมเขามีการลงคลิปกิจกรรมไหมทำคลิปน่ารักน่ารักไหมหรืออ่าถ้าเขามีโอกาสได้ขึ้นเป็น speaker หรือเป็น host เนี่ยเขาได้มีการพูดเรื่องพวกนี้ไหมในการเชิงในการเชิงสนับสนุนน้องแล้วก็ในไลฟ์เนี่ยผมเห็นเขาไหมเนี่ยเรื่องพวกนี้ผมจะดูองค์ประกอบทุกอย่างเลย ถ้า ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่เป็นไร อืมแต่ถ้าไม่มีเลยในสิ่งที่พูดมาผมว่าแปลก ถ้าจะไปพูดหรือจะไปพิมพ์ในห้องใดห้องหนึ่งว่าผมเป็น เอฟ ซี น้องผมเป็น เอฟ ซี น้องแต่คุณไม่ได้ทำในการสนับสนุนเลย อย่างน้อยมันต้องมีบางอย่างนะพี่ถ้าคุณบอกคุณสนับสนุนคุณนั่งดูน้องนั่งน้องทุกวัน อ่าถามว่าคนที่ low tech มีไหมมีอาจจะมีในส่วนที่แบบ อ่าเขาเรียกว่าผมดอกจันไว้เป็นพิเศษแล้วกันบางคนอาจจะทำอะไรไม่ค่อยเป็นเหมือนที่ผมมาใหม่ๆก็ทำอะไรไม่เป็นไม่แปลกพี่ๆบางคนนะผู้สูงอายุอาจจะทำไม่ค่อยเก่งเรื่องโซเชียลทำไม่เป็นนั่งดูอย่างเดียว แต่อย่างน้อยถ้าเจ้าตัวเขาตอบเขาใช่เขาก็ต้องบอกว่าอ๋อผมไม่ไม่อ่าไม่รู้หรอกใจส้มอีฉันไม่รู้ใจส้มหรอกค่ะไม่รู้เรื่องแต่เข้าไปก็เคาะจอเคาะใจให้น้องเนี่ยเขาก็ทำไง แสดงว่าเขาก็รักในศิลปินที่ชอบในศิลปินเขาสนับสนุนเท่าที่ตัวเองทำได้ ทุกคนไม่ได้ทำได้หมดผมบอกแล้วเรื่องบางเรื่องอ่ะเราคุยกันอ่ะไม่ได้ทำได้หมด ถูกไหมไม่มีใครทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างเว้ยในทุกข้อ อ่าถามว่ามีข้อนึงอ่ะผมพูดไป ผมเองพี่ๆเพื่อนก็ทำไม่ได้ อ่ะผมพูดจริงนะอ่ะผมถามว่าสนับหนุนเนี่ย อ่าติ๊กเกอร์ส่งยูนิพี่ทำกันได้ไหมผมก็ยังทำไม่ได้ทุกคนก็หลายคนทำไม่ได้มันไม่ได้โอ้โห เราไม่ได้มีถึงขนาดนั้นเราก็ต้องเก็บหอมรอมริบเปิดเลิกผสมน้อยไปเรื่อยๆ ถูกไหมสักวันหนึ่งก็อาจจะเป็นวันของเราก็อาจจะเป็นได้ ถูกปะล่ะ อ่ะข้อต่อไปมาใกล้จะจบแล้วเพราะเดี๋ยวผมจะไปกินบุฟเฟ่ต์แล้วนะก็เดี๋ยวอาจจะถือโทรศัพท์ไปด้วยพาไปดูร้านว่าร้านอยู่ตรงไหน นะอะไรยังไงแล้วเป็นบุฟเฟ่ต์อะไรยังไง ข้อที่สามสิบเอ็ดพี่โจไม่มีตังค์อันนี้ก็เอาตรงๆนะไม่รู้ใครพูดไม่พูดผมไม่รู้ต้องไปถามหาคนพูดเหมือนเดิมเลยแล้วก็ถามว่าอ่าพี่โจไม่มีตังค์แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับใคร เออถ้าเขามาบอกว่าเฮ้ยทุกคนเนี่ยแม่งเป็นคนจนหรือมาบอกว่าเราแม่งคนโง่คนจนโดนหลอกอะไรอย่างนี้เกี่ยวแต่นี่ไม่เกี่ยวอะไรกับใครเลยแล้วก็ถามว่าใครที่เป็นคนพูดก็ต้องไปบอกคนนั้นแหละเออ ว่าเขาพูดอะคุณเอาหลักฐานมาดูสิว่าเขาไม่มีหลักฐานอยู่ตรงไหนก็เปิดหลักฐานกลางใส่เขาไปเลยพูดลอยๆอย่าไปพูดเลย นะ อ่าสามสิบสอง ทำครอบครัวฝ่ายชายแตกแยกทำครอบครัวฝ่ายชายแตกแยก อ่าก็ไม่เกี่ยวกับเขาอีก <laughs> ไม่ก็ไม่เกี่ยวกับ อันนี้อยู่ดีผมไม่รู้ว่าตรงนี้ใครเป็นคนพูด ก็อาจจะเป็นท่ายดาวก็น่าจะเป็นฝั่งนู้น ทางฝั่งอ่า ซี แอล นั่นน่ะพูดตรงเลย ซี แอล น่ะเป็นพวกทาง อ่าด้อม ซี แอล นั่นน่ะที่เขาน่าจะพูดมั้งเพราะทางนู้นเขาคงไม่พอใจก็ทุกอย่างก็ คงจะอะไรอย่างนี้มั้งเพราะว่า ผมไม่เคยได้ยินคำนี้นะ กับไอ้ข้อเมื่อกี้นู้นเลยที่บอกว่าเป็นตัวการทำให้ ไม่ไม่คืนดีกันอะไรนั่นน่ะไม่เคยได้ยิน เพิ่งเคยได้ยินอันนี้แหละ ข้อสามสิบสามมหาแสงจากกามินในด้อมกามินมหาแสงจากกามิน อันนี้ผมพูดในมุมผมแล้วกันนะผมพูดประจำอยู่แล้วเรื่องนี้ผมบอกแล้วว่าผมเองเนี่ย เอาตัวผมนะ ผมมาหาแสงชัดเจนอยู่แล้วผมเกาะกระแสใช้คำว่าเกาะกระแสแล้วกันหาแสงก็ไม่รู้จะเข้าใจไหมผมเกาะกระแสน้องครับเพราะผมพูดเรื่องน้องผมยืนยันว่าผมเกาะกระแสน้องถ้าผมไม่เกาะกระแสน้องผมคงต้องพูดเรื่องตัวเองฮะ นะถ้าคำว่าหาแสงกับคำว่าเกาะกระแสมันเป็นคำเดียวกันนะผมขออภัยใช่ผมบอกเลยว่าผมเกาะกระแสน้องชัดเจน อ่าแต่ว่าสิ่งที่ต้องดูคือว่าหลังจากเกาะแล้วทำอะไรคุณทำเรื่องดีๆถ้าคุณทำเรื่องดีๆไม่มีปัญหา อ่าแต่ถ้าคุณทำเรื่องแย่ๆอันนี้อีกเรื่องหนึ่งมันก็จะมีนะคนที่เกาะกระแสน้องมาหาผลประโยชน์เยอะแยะไปหมดเลยพี่ทำนู่นทำนี่มันมีไง ถูกไหมได้แสงบางคนได้แสงไปแล้วอาบแสงไปเฉิดฉาย ไปทำนู่นทำนี่มันมี แต่ตัวผมเองไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองพิเศษหรืออะไรหรือต้องมีอะไรยังไงไม่ได้รู้สึก ผมรู้สึกก็ผมก็เป็น เอฟ ซี คนหนึ่ง อ่าที่แค่มานั่งคุยกับพี่ๆเพื่อนๆนะส่วนไอ้ข้อหาเนี้ยใครพูดก็ต้องบอกว่าคุณก็ต้องอธิบาย คนที่พูดอะต้องอธิบายมีหลักฐานก็ดี แต่สำหรับผมถ้าเป็นเรื่องของผม ผมบอกไปแล้วนะผมพูดตั้งแต่สมัยแรกๆเลยตั้งแต่สมัยแรกๆเลย นะไม่ได้พูดเพิ่งพูดมาพูดวันนี้นะผมพูดนานแล้วเรื่องเนี้ยไม่เคยฟังไม่ได้แปลว่าไม่มีนะจ๊ะ ฟังมาเนี่ยจ๊ะอืม พวกที่แอบอยู่ ผมอ่ะ ยืนยันชัดเจนว่าผมยอมรับตัวเองได้ว่าผมมาหาแสงอยู่แล้วเนี่ยจะบอกผมมาหาแสงถามว่าหาไปทำอะไร แต่ผมอ่ะใช้คำว่าคำนี้ถูกต้องว่าผมเกาะกระแสใช่ผมเกาะกระแสผมยอมรับแต่หาแสงอ่ะผมไม่เข้าใจว่าจะหาแสงไปทำอะไร ทำไมเป็นคนที่มีชื่อเสียง มีแฟนคลับเหรอหรือยังไง มีรายได้จากสติ๊กเกอร์เหรอหรืออะไรยังไงหรืออื่นๆนานานั่งคุยเป็นชั่วโมงไม่นับตอน พี เค นะ มีติ๊กเกอร์สักชิ้นไหมฮะ ไม่นับใจส้มนะไม่นับ popular ในการทำ quest นะ มีไหมฮะมีใครส่งคอกงคอกี้อุ้มจงอุ้มใจจะหลงจะหลวดอะไรไหมฮะตอนผมพูดเรื่องพวกนี้อยู่ เนี่ยอย่างสมมติพูดเรื่องเนี้ยบอกว่าผมเกาะแสงเขาเนี่ยอ่ะแล้วผมถามว่าผมพูดเนี่ย พี่นั่งดูกันดีว่าผมมีรายได้สติ๊กเกอร์ไหม ไม่เกี่ยวกับอันนี้ พี เค นะเพราะ พี เค มันคนละส่วนผมไม่ได้พูดเรื่องนี้ นั่งเล่นกับน้องๆก็ไม่ได้พูดเรื่องนี้ ถูกไหม อ่าเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าไอ้คำว่ามาหาแสงจากกามินน้ำกามิน ก็ต้องอธิบายคำว่าหาแสงถ้าบอกว่า อ่าอย่างที่ผมพูดอ่ะ เกาะกระแสไหมอันเนี้ยถ้าเราเหมือนเวลาเราพูดถึงใครพูดเรื่องอะไรเราก็เกาะกระแสนั้นสมมุติผม พูดถึงเรื่องอ่าพระเครื่องผมก็เกาะกระแสพระเครื่องครับ ที่ผมพูดคุยอ่ะพูดเรื่องคลินิกอ่าเสริมความงามโดนฮุบอ่าคลินิกผมก็เกาะกระแสเขาอยู่นั่นแหละครับ แต่ถามว่าผมไปพูดทำอะไรเขาเสียหายไหมเจ้าตัวในเรื่องที่เกิดขึ้นหรือผมไปพูดให้เขาแบบอ่าเป็นตัวจุดประเด็นให้เขาแบบไปทะเลาะเบาะแว้งกันไหม อืม มันดูสิ่งหลังจากนั้นพอเราเกาะแล้วเราทำอะไร แค่นั้นเลยพี่ไปเกาะแล้วพี่ทำอะไรพี่ทำอะไรให้มันดีขึ้นไหมไม่ต้องกับสังคมเราเอากับตัวเองกับเพื่อนเราก็พอ นะส่วนข้อนี้แล้วแต่นานาจิตตังคนที่พูดก็ต้องบอกว่าเขาต้องไปอธิบายเขาว่า เขาหาแสงยังไงแต่ของผมอะผมยืนยันว่าผมเกาะกระแสแน่นอนหาแสงหรือเปล่าถ้าในความหมายแบบอย่างนั้นน่ะ ไม่ได้หาแสงครับ ว่าผมเกาะกระแสผมชัดเจน นะข้อต่อไป อันเนี้ยก็งง ได้อามิสินจากจ้างจากกามิน อ่ะได้ยังไงฮะ ได้ยังไง ได้ อามิสินยังไงจากการจ้างยังไงตรงไหน ที่เป็นการจ้าง อืมได้อามิสินจากการจ้างยังไง คุณก็ต้องไปหาหลักฐานมาเพราะพวกเนี้ยเวลาพูดเนี่ย คือคุณต้องเวลาถ้าตั้งคำถามนะผมจะบอก ผมไม่รู้ว่าไอ้ข้อนี้มันมาจากไหนนะผมไปเห็นอ่าที่ช่องพี่คนหนึ่ง ไอ้ข้อความพวกนี้คุณต้องไปถามจากคนที่ตั้งคำถามพวกนี้หรือคนที่โพสต์พวกนี้คนที่พิมพ์ข้อความนี้หรือคนที่เอา คำเหล่านี้ที่พี่เขาพิมพ์เนี่ย คนที่ไปพูดไปพิมพ์ไปเขียนไปอะไรทำคงทำคลิปอะไรก็แล้วแต่กับเรื่องพวกนี้ ต้องไปถามคนนั้น อืมซึ่งพี่ระบุด้วยจะดีเพราะว่าถ้าระบุอ่ะอ่า เราบรรดาคนอยากรู้อยากเห็นนะครับหรืออามีนิสัยที่เป็นชอบอะไรแบบนี้แบบผมก็ไปถาม นะ แต่เนี้ยคือตั้งขึ้นมามันก็ไม่รู้ว่าใครใครเป็นคนพูดเราก็ ก็ต้องเป็นคนในทีมงานนั้นนะครับนะที่ เป็นคนตอบได้ว่าอ่ะมีอ่ามีการอะไรเนี่ยไล่สมาชิกออกไหมใครไล่ใครออก เราอาจจะได้ยินมาก็ต้องได้ยินจากทุกคนผมไม่รู้ว่ามีใครบ้างไงอยู่ในสมาชิกตรงเนี้ยฟังให้หมดพูดให้หมดเลย ใครอยู่ก็พูดไปเลยอ่ะตกลงมีการไล่อ่ะใครไล่ใครไล่ยังไงไล่อะไรไล่วันไหนไล่เรื่องอะไรไล่ทำไม พูดไปเลย อืม คนเขาอยากรู้เปล่าผมก็ไม่รู้สามสิบหกนะครับข้อสุดท้ายสมรู้ร่วมคิดกับมิจฉาชีพ อืม อันเนี้ย เหมือนกับได้ได้ยินแวบๆอยู่เหมือนกันนะอืม คือน่าจะ มีการมันเป็นการพูดต่อเนื่องถ้าผมจำไม่ผิดนะในข้อนี้ พูดต่อเนื่องว่ามีคนคนหนึ่ง เขาใช้คำว่า อย่างที่บอกอ่ะ เขาก็มีการกล่าวหากันไปกล่าวหากันมานะไม่ก็เถียงกันไปเถียงกันมาหรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ อ่าแล้วก็สุดท้ายมันก็มีคำนี้ว่าเฮ้ยเป็นมิจฉาชีพ นะมีจริงๆได้ยินเหมือนกันแล้วก็ถามว่า มันก็ต้องดูว่าเอาหลักฐานมาเปิดกลางกันว่ามิจฉาชีพมันคืออะไร เขาทำยังไงพฤติกรรมมิจฉาชีพ อ่าเสร็จแล้ว ก็มันจะไปต่อคำว่าสมรู้ร่วมคิด ก็แน่นอนก็อาจจะมีคำพูดผมไม่แน่ใจนะเราไม่ใช่เจ้าตัวแล้วก็ไม่ใช่ในในส่วนเรื่องนี้ ก็เป็นเรื่องของกลุ่มสองกลุ่มนะตอนนั้นนะครับในหัวข้อตรงนี้ ก็ต้องถามนะก็ตัวว่าอ่า คำว่าสมรู้ร่วมคิด อะไรเนี่ยกับมิจฉาชีพเนี่ยคือยังไงอะไรยังไง ก็ทั้งหมดสามสิบหกข้อนะอ่าที่มีคนเขียนมาแล้วก็มีคน อ่าเขาถามมาอยู่ว่าเอ้ย พี่อ้วนพูดให้หน่อยดูหน่อยว่าเออตรงไหนอะไรยังไงเขาบางทีคงอ่านเขาก็ไม่เข้าใจเพราะบางข้อผมก็งงมากๆว่าเฮ้ยมันมันคืออะไรวะ เออนูน หลอกลงทุนลงทุน ถ้าหลอกลงทุนมันต้องมีผู้เสียหายนะแบบนี้เขาน่าจะไปแจ้งความแล้วแหละถ้าถูกหลอก อืมให้ลงทุนอะไรออมทองเหรอหรือยังไงหรือว่านู่นที่ บอสบอสบอสอะไรนั่นหรือเปล่า อืม เพราะฉะนั้นก็ทั้งหมดนะครับทั้งมวล ก็ ประมาณนี้นะเพราะว่า อย่างที่บอกอ่ะ เดี๋ยวมาอีกทีนึง อืมกำลังคิดอยู่ว่าขี้เกียจเอาโทรศัพท์ไปนะผมก็จะคาไลฟ์ทิ้งไว้อย่างนี้แหละ อืมจอดทิ้งไว้บ้านแล้วเดี๋ยวจะ ไปข้างนอกไปอะไรก็ใครว่างก็แวะมานะครับนะทิ้งคำถามไม่ได้ส่วนเมื่อกี้ใครจะถามหลังจากผมพูดจบผมพูดจบแล้วนะ อ่า ทั้งหมดในหัวข้อ อันนี้เป็นมุมมองความคิดผมนะครับนะในสิ่งที่อันไหนที่ผมทราบมาข้อมูลที่ทราบมาก็เป็นตามนั้นนะบางอัน อ่าก็มีหลักฐานอยู่กับตัวนะครับก็สามารถอันนี้ได้ถ้ามีคน จะมาขอดงขอดูอะไรอย่างเงี้ยบางอย่างก็อาจจะเปิดได้บางอย่างเป็นของ ส่วนตัวเขาก็ต้องให้เจ้าตัวบางอันเป็นสาธารณะนะครับมีในสาธารณะผมบอกแล้วไปดูได้นะครับนะตามช่องทางต่างๆอืม เปิดให้ถามคำถามห้านาที อืมถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะไปกินข้าวแล้ว นัดพี่สาวไว้ ขอเฉพาะหัวข้อสามเอ็ดสามสองอีกที สามเอ็ดสามสองว่ะ แป๊บนึงขอดูก่อน สามเอ็ดสามสองมันคืออะไรวะ อ๋อพี่โจไม่มีตังกับทำครอบครัวฝ่ายชายแตกแยกกับสามสิบเอ็ดพี่โจไม่มีตัง อันนี้มันก็เรื่องของเขาครับผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขามีไม่มีผมไม่ได้ อ่า เอาง่ายมันต้องเป็นคนในครอบครัวหรือคนที่สนิทชิดเชื้ออยู่กับเขาถึงจะรู้ว่าเขามีตังไม่มีตังอันเนี้ย ขนาดบางทีคนใกล้ตัวอาจจะไม่รู้ก็ได้ ก็ต้องเป็นเจ้าตัวอีกแหละที่รู้แล้วถามว่าใครเป็นคนพูดก็ต้องไปถามคนนั้นว่าคุณมีหลักฐานอะไรว่าเขาไม่มีตัง คือยังไง คุณเคยไปเห็นเขาคุณไปอยู่บ้านเขาหรืออะไรยังไง อืม สามสองทำครอบครัวฝ่ายชายแตกแยก อันนี้ไม่เกี่ยวเลย เพราะว่า ผมขออนุญาตแล้วกันนะ ไอ้ข้อนี้ผมพอตอบได้นิดหน่อย เพราะว่าผมอ่ะเคยไป นะทานข้าวกับอ่า สี่ป้า อาจจะไม่ครบนะครับ อืมจะว่าสามป้าก็ได้ ผมเคยไปทานข้าวกับเขา อืม แล้วก็เรื่องเนี้ยไม่ได้เกี่ยวอะไร อืม กับคนอื่น มันเกี่ยวกับเรื่องของภายในครอบครัวนะ ผมพูดแค่นี้ นะครับ ไม่ได้เอาอะไรมาพูดมาอะไรนะ ก็บอกว่าเป็นเรื่องของภายในครอบครัวเขา นะครับ แต่ว่าในที่ฟังไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนอื่น อืม มันเกี่ยวกับเรื่องภายในครอบครัวก็เป็นเรื่องภายในครอบครัว เพราะฉะนั้นมันจะมีคนอื่นมาทำให้แตกแยกได้ยังไง ถูกไหมเหมือนถ้าผมอยู่ในครอบครัวผมเนี่ย มันจะมีคนอื่นมาทำให้แตกแยกได้ไง ก็ต้องเป็นผมเองนี่แหละที่มีปัญหากับคนในครอบครัว ถึงจะแตกแยกกัน อืม อีกสี่นาทีฮะ ถามได้นะ ผมตอบทุกคำถาม อ่า พี่ชีสเค้กถามมาผมก็ตอบให้นะ ข้อสามสิบเอ็ดกับข้อสามสิบสอง อืมสวัสดีฮะพี่น็อตเกนไม่เจอกันโอ้โหนานโข นานมาก <laughs> พี่สตาฟอ่าเลเวลไว้ตั้งแต่โอ้โหนานละ สวัสดีฮะพี่น้าองเซล บางคนไม่ทันก็ตามนั้นนะฮะ อืมผมเป็นคนไม่ค่อยพูดซ้ำนะ อืม หมายถึงเรื่องแบบนี้นะ ถ้าเป็นเรื่องพวกนี้ผมจะไม่ค่อยพูดซ้ำ อ่า แล้วคนที่สวัสดีฮะสวัสดีสวัสดีทุกคน อ่า ผมจะไม่ค่อยพูดซ้ำกับเรื่องพวกนี้นะ ถ้าผมเปิดโอกาสให้ถามแล้วก็ถาม เพราะเรื่องอื่นก็จะไปเรื่องอื่นแล้ว อืม แต่ที่พูดมันมีความเกี่ยวข้องผมต้องอธิบายสวัสดีครับพี่ลองเซสวัสดีจ้ะ ผมก็ต้องอธิบายในส่วนของผมนะครับ ว่ามันมีอย่างนี้มันเกิดแบบนี้ขึ้น อืม อืม ผมก็บอกแล้วว่าอย่างวันนี้ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ห้องใช่ไหมอ่ะถ้าไม่มีใครถามผมก็จะเล่า อย่างเมื่อกี้ อ่ามันก็มีจังหวะช็อต feel อยู่ ผมก็นั่งกำลังคุยเนี่ยนะกำลังจะเพิ่งพูดได้ข้อเดียวเองมั้งข้อสองข้อ แล้วอยู่ๆก็มี อ่า ผมบอกแล้วว่า เราไม่ชอบก็อยู่ส่วนเราไม่ชอบ นะ อ่า ไม่ได้ไปเกลียดคนบางคนก็เป็นแค่คนคนหนึ่งเขาก็รักและชื่นชอบในศิลปินของเขา นะ แต่บางอันผมบอกแล้วผมยกยอด ผมไม่โอเค นะ อืม ก็มีนั่นแหละครับนะอีกด้อมหนึ่งเขากดมาผมก็เลยถามเขาไปว่าเออกดแรนดอมมาเหรอครับ เขาบอกเปล่าไม่ใช่ เขาตั้งใจกดมาหาผม เออ อันนี้เซอร์ไพรส์นะเขาตั้งใจกดมาหาผมจิ้มมาหาผมเลย เมื่อกี้พี่ๆหลายคนก็อยู่แล้วผมก็เลยบอกว่าอ๋อ แล้วผมก็ลืมนะผมจำไม่ได้เขาบอกว่าเขาเคย พี เค ผมแล้วครั้งหนึ่ง อ่าผมบอกอ๋อแล้วอ่าผมจำไม่ได้ขออภัยด้วย พอดีไม่ได้อยู่ในนี้แต่ว่าเขามาพูดในเชิงที่แบบว่าเรื่องปกติเขาก็อยากจะเขาก็อยู่ในกลุ่มแบบพวกคนสงบอ่ะ อืม เราก็ไม่ได้ไปว่าร้ายไปอะไรเขานะเราก็แค่บอกว่าเตือนสติเขาบางอย่างว่าบางอย่างอ่ะคุณควรหาข้อมูลหาหลักฐานอะไรประกอบกันให้เรียบร้อยก่อนก่อนที่จะตัดสินใจกับใครกับอะไร นะ อืมแล้วจะรู้ว่าเออ คุณไปฟังคนอื่นคนนู้นคนนี้มาคุณเชื่อเขาได้ยังไงว่ามันเป็นแบบนั้น ในสังคมพวกนี้สังคมจอมปลอมมีแต่ใส่ร้ายกันมีแต่ อ่า discredit กันไม่รู้ทำไปเพื่ออะไร ทำไมอ่ะอยากให้เขาไม่มีชื่อเสียง อย่างเนี้ยพยายาม discredit ผมจังเลย พยายามจะให้แบบนู่นนี่นั่นระแวงผมไม่ชอบผมผมถามว่าทำไปเพื่ออะไร แล้วระแวงผมแล้วยังไงต่อ คุณได้ประโยชน์อะไรเหรอ อืม แล้วผมแล้วยังไงแล้วผมต้องไประแวงด้วยไหม ผมต้องไปกลัวด้วยไหม ที่แบบจะมีคนมาโอ้โหนู่นนี่นั่นโอ้ทำอย่างงู้นอย่างนี้ก็ข้อความก็ชัดเจนนะว่าจะพยายามใส่ร้ายผม อืม ก็เขาเขียนชัดเจนในข้อความเขาเขียนชัดเจนว่าเออปั่นมันปั่นมัน เออจะปั่นใครไอ้ความหมายที่นี้ที่บอกว่าปั่นเนี่ยคือปั่น ยู เอ็น ดี กับปั่น เด จี นะ อ่าให้ระแวงผมผมบอกอ้าวว้าว วอซ่าวอซ่าวอซ่า ผมบอกว่าสังคมแม่งจอมปลอม เออ แสดงว่าคุณก็ไม่ได้เจ๋งจริงนี่อย่างที่คุณพูด นะคำว่าป๊อตถูกแล้ว ทำอะไรคุณไม่ทำเปิดเผยหน้าไลฟ์ล่ะผมเปิดเผยทุกอย่างนะ ไม่ชอบผมก็บอกไม่ชอบทำอะไรผมก็พูดตามนั้นพูดตามข้อเท็จจริงไม่มานั่งใส่สีตีไข่ไม่มานั่งบิดมันไร้สาระ มันไม่มีประโยชน์บิดไปแล้วผมได้อะไร เออแต่ที่พวกคุณเนี่ยข้อสงสัยเนี่ยมันต้องถามกลับไปที่คุณว่าคุณบิดเนี่ยบิดไปเพื่ออะไร อ่าส่วนคนอัดคลิปก็ไม่มีอะไรแล้วนะแล้วเวลาอัดคลิปไปอ่ะเปิดให้ครบเลยนะ อืม ไม่ต้องพยายามอุ้ยข้อนี้อุ้ยนู่นนี่นั่นก็ไปเปิดนิดเดียว ไร้สาระเหมือนที่คนล่าสุด ผมด่าคนที่ชื่อป๊อปอ่ะอืมผมด่าคนนั้นอยู่ เพราะว่าคลิปไอ้คลิปที่ผมเปิดอ่ะมันเป็นคลิปที่เขากำลัง อ่าใช้คำว่าด่าแล้วกันสำหรับผมเขาด่าน้องอยู่ อืม เดี๋ยวก็คงจะงงเอ้ยฉันไปด่าอะไรไม่เคยด่านี่ออกลูกนี้แหละไม่มีลูกอื่น อืมขนาดพูดเลยเฮ้ยกลุ่มพวกเราไม่เคยด่าใครนะวันก่อนผมฟังอยู่โอ้โห จะอ้วก ไม่เคยด่าน้องไม่เคยด่ามึงด่าฮะ อืม แล้วอย่าถามหารีรันนะ คุณก็ไปเอาคลิปเนี่ยที่คุณตัดออกมาเปิดข้างหน้ามาอีกหน่อยนึงเปิดไปอีกสักหน่อยนึงอีกสักประมาณสักนาทีสองนาทีได้ก็จะเจอข้อความนั่นแหละว่าทำไมผมถึงด่าคนนี้ อืม ก็ผมบอกแล้วส่วนคนไหนที่ไม่ได้ด่าน้องหน้าไหลแต่หลังบ้านด่าไม่ใช่ผมไม่รู้นะผมบอกก่อน ผมรู้ ผมเห็นทั้งหมดนั่นแหละ อืมไม่ว่าจะอะไรยังไงที่จะทำอะไรผมเห็นทุกอย่าง ผมบอกแล้วว่าผมเป็นอะไรที่มันแบบว่า มันเป็นความ เขาเรียกว่าลัคกี้ผิดปกติของผมอะที่ผมชอบไปอยู่ในสถานการณ์อะไรแปลกๆไปได้ไปรับรู้ข้อมูลอะไรแปลกๆมาอย่างเงี้ยอ่า แล้วก็ไม่ได้พูดลอยๆนะฮะหลักฐานมี ใครก็ตามมีชนะติดหลังนะครับหน้าบ้านอ่าหนูโอ้ยพูดดีหลังบ้านด่าฉ่ำนะผมบอกเลยว่า อันเนี้ยมันจริงๆก็เหมือนอีแอบนั่นแหละ คุณพูดหน้าบ้านสิคุณโพสต์หน้าโพสต์คุณสิ ไอ้ข้อความที่คุณพิมพ์เหล่านั้นน่ะคุณโพสต์หน้าหน้าช่องคุณเลยคุณแคปมาก็ได้ แคปในที่คุณพิมพ์เนี่ยคุณแคปแล้วก็คุณโพสต์สิ เออเราจะได้รู้ ผมถึงบอกว่าคลื่นใต้น้ำมันมีเสมอพี่มันเป็นระลอกคลื่นอยู่แต่เราเองเนี่ยไม่ ไม่ได้บางคนไม่ได้สนใจบางคนอิกนอบางคนปล่อยผ่านไปแล้ว อืม อ่ะผมให้นาทีสุดท้ายมีใครจะถามผมอีกไหมครับ ในหัวข้อต่างๆที่ฟังที่พูดคุยหรืออะไรกันมาเนี่ยแล้วก็บอกแล้วมันเป็นมุมมองความคิดผมบางอันผมมีหลักฐานมีข้อมูลนะครับเป็นบางอันนะครับไม่ใช่ทุกอันบางอันคือผมไม่รู้เรื่องเลย เยอะมากอันที่ไม่รู้ว่าใคร แม่งใครพูดวะหรือแบบ ไอ้ ตรงเนี้ยคือมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรเลยอยู่ๆก็โผล่มาก็มีบางอันก็งงมากบางอันก็มีส่วนเกี่ยวกับผมด้วยนะต้องบอกว่ามันเกี่ยว นะหรือเขาอาจจะคิดว่าไม่เกี่ยวก็ได้แต่ของผมว่ามันเกี่ยวเพราะผมผ่านเหตุการณ์นั้นมาแล้วนะในไลฟ์ผมเองก็พูดอยู่เรื่องนี้ว่าโคตรอุบาทนะกับเรื่องบอกว่าความเขาเรียกอะไรเรื่องชู้สาวอะคนนู้นคนนี้คนนู้นคนนี้อ่าค่อนข้าง แย่และเลวร้ายนะครับความมีมนุษยธรรมของคนเราเนี่ย คิดแต่จะพยายามจะบิดจะใส่ร้ายคนอื่นโดยที่ไม่สนหลักมนุษยธรรมเลย ค่อนข้างแย่ อืม เนาะคนที่ฟังกันนะผมจะบอกให้นะถ้าพี่ไม่เคยเห็นไม่เคยฟังไม่ได้แปลว่ามันไม่มีนะฮะ อืม ก็ย้ำอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมก็ยังจะไปแล้วข้างนอกก็พี่เพื่อนก็พักกินข้องกินข้าวอะไรครับพักทงพักเที่ยงแล้วก็ฟังรับชมอย่างสบายใจแล้วกันนะเดี๋ยว อ่ากลับมาตอนผมกลับมาจากร้าน